มา เดี๋ยวเรามาเล่นเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะ โอ้โห นี่ ร้านแบบโคตรเทพนี่ โอ้โห เงินเพชรแบบไม่จำกัด ใครที่อยากได้ก็ลิงก์ใต้คลิปนำนะ นี่เห็นปะ โอ้ย ซื้อเราสร้างแบบ เวอร์วังอลังการไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเราปลดล็อกให้หมดเลยครับ เอ่อ อะไรที่มันปลดล็อกได้เราปลดให้หมดครับ จังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาแบบ นี่ครับ ก็จะเป็น mod menu เวอร์ชัน หนึ่งจุดสามจุดห้า ครับนะ ก็ ใครที่อยากได้ก็ลิงก์ใต้คลิปวิธีการดาวน์โหลดก็ น่าจะโหลดเป็นกันแหละนะ เดี๋ยวผมก็จะมีคลิป วิธีการสอนโหลดสอนสอนลงนะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้นะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ ซื้อได้ทุกอย่างนี่ซื้อเงินซื้ออะไรได้หมด นะครับ ไอเทมอะไรซื้อได้หมด นะ เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราตอนเอ่อเดี๋ยวเรากดตอนที่ยังไม่เปิดมันมันก็จะซื้อไม่ได้นะ มันจะบังคับให้เราเติมเงินนะแปดร้อยบาทครับนะ ซึ่งเราไม่เติมครับ เราเปิดตรงนี้ปั๊บแล้วเรากดเลยครับ เนี่ยเป็นไง เฮ้ยมันจะเกินปุยมุ้ย <laughs> นี่กดเลยโหเพชรเพชรเท่าไหร่ห้าแสนเจ็ดโหนี่ เพชรห้าแสนเจ็ด เป็นไปได้ไงโหเงินเท่าไหร่สามสิบสามล้านโอ้โหนี่ ใครที่อยากได้ก็ดูเอา โอ้โหพลังงานไฟฟ้าโคตรหนึ่งพันโอ้โหหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบนะนะปลาแล้วก็สมุด นี่ก็ดูเอา นี่ ส่วนผสม ผลิตอาหารอะไรไม่รู้เนี่ย โอ้เนี่ยไปทำกันเองทำนะ ก็เดี๋ยวเรามา อัปเกรดร้านค้าของเราดีกว่าอัปเกรดให้เต็มให้หมดเลย เราจะเป็นแบบ ร้านที่แบบ รวยที่สุดในโลกนะเออเนี่ย <laughs> พูดเวอร์ไปว่าวะ สัตว์ เนี่ยกดซื้อทันทีนะ ก็เว็บก็ตามนี้นะนะนี่พิมพ์ไป ดับเบิลยู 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 เกม อ่า dot ga เออ apk dot com นะนะนี่ก็พิมพ์ตามนี้ไปเลยนี่ พิมพ์ตามนี้นะ นี่ตรงนี้ อ่าพิมพ์ไป พิมพ์ไปมันก็จะเข้าไปเราก็เลือกเกมร้านหม้อไฟแห่งความสุขนะ อ่ามันก็จะมีนะนะ ซึ่งผมก็ไม่เข้าให้ดูหรอกเพราะว่า ขี้เกียจทำนะ เนี่ย ปุ๊บ หุ้ยซื้อเต็มแล้วครับผมเนี่ย ซื้อซื้อซื้อให้หมด ซื้อให้หมดครับผมเนี่ย ซื้อให้หมด ซื้อให้หมด อัพไปยาวๆครับผม คลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับนะ กดให้หน่อย เออ มันจะได้แบบดันคลิปไง กดไลค์ให้หน่อยนะครับนะ แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะ จะมีการอัปเดตอะไร เกมอะไรก็ติดตามไว้นะนะ อ่ะ เนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้อะไรวะ อ๋อ เป็น อ๋อ เป็นไอ้นี่ว่ะ ไอ้นี่ปลดล็อกได้แล้วนี่ว่ะ เฮ้ย แล้ว แล้วเราจะกลับไปมุมเดิมยังไงวะ เฮ้ย ยังไงอะ อ้าว อ้าว แล้วเราจะกลับยังไงครับท่าน เฮ้ย ฮัลโหล เออ นี่ไง ทำไมมันได้น้อยจัง ทำไมคนอื่นแบบได้ทีละ สี่ห้าหมื่นวะ ทำไมวะ แล้วทำไมเราแบบ ยังแบบ กระต๊อกอยู่เลยอะ จุกกู้ จุกกู้ นี่ เป็นไงล่ะ เดี๋ยวเราใช้แบบ พื้นไอ้นี่แล้วกันเนาะ พื้นแบบ อะไรเนี่ย อ๋อ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูการตกแต่งนี่ เฮ้ย ไอ้พวกนี้มันอู้เหรอวะเนี่ย เมนูเราโคตรเยอะครับผม อาหารแบบ ทีเด็ดมีแต่แบบซุปเปอร์ ซุปเปอร์แซบนะครับนั่นนี่ ร้านอาหารซุปเปอร์แซบนะครับนะ เดี๋ยวเรามาดูชื่อร้าน ชื่อร้านนะ เออ ชื่อร้าน <laughs> ชื่อร้านอยู่ไหนวะ ชื่อร้านเราอยู่ไหนอะ ก็งงๆนะสำหรับเกมนี้งงงงงงงวยครับ อ๋อ เก้าอี้ไม้ ไม่ ไม่สวยว่ะ ต้องเอาแบบนี้สิครับ ต้องแบบนี้นะ โห แบบ ดูแบบ คลาสสิกดีนะครับนะ เนี่ย เห็นปะ อะไรเนี่ย โต๊ะสามร้อย เฮ้ย ทำไมคนอื่นมันแบบโต๊ะละห้าหมื่นวะ โต๊ะละห้าหมื่น โต๊ะละแสนอะไรเงี้ย แล้วก็กำไรห้าแสนอย่างเงี้ย <laughs> มีปะวะ นี่ก็ดูนะครับนะ นี่ชื่อร้านนะ เกม เอ พี เค ดอท คอม นะครับนะ เห็นปะ เราก็พิมพ์ไป แค่เกม แล้วก็ เอ พี เค แล้วก็ คอม หรือว่า เอ็ก วาย แซด ก็ได้นะครับนะ นะ แล้วแต่นะครับนะ อัปเกรดแบบ ห้าดาวแบบ วี ไอ พี กินเท่านั้นนะ เออเนี่ย คนทั่วไปไม่สามารถกินได้ต้องเฉพาะแบบ คนรวยครับ นะ เออเนี่ย แต่เราแบบ ดูดิ ตอนนี้เราเปิดอยู่อะ ปั๊บ เนี่ย ปิด นี่ ซื้อเลยถ้าตังเราหมดอะ เว้ย ตังเราอัปเกรดแบบตังเริ่มหด หดลงแล้ว เอาเดี๋ยวเราไปดูในร้านนี่นะมันทำไมไม่เก็บอ่ะไม่เก็บโต๊ะอ่ะ พนักงานทำอะไรเนี่ยเฮ้ยรับแขกดิ พนักงานไม่ทำงานว่ะเฮ้ย รับเพิ่มครับผม ไอพนักงานเฮ้ยมึงมาทำงานหน่อยสิ ไอชิบหาย แน่เราแบบ รับอีนี้มาดิอี คุณชูเฮียอะไรเนี่ย เอาชุดแดงหรือชุดไหนดิ นี่ไง ก็ เดี๋ยวเราแบบอัปเกรดให้มันเต็มนะครับนะเพื่อที่เราจะได้แบบ อัปเกรดแบบ บุฟเฟ่อะไรฮะ บุฟเฟ่อ่าร้านบุฟเฟ่อะไรวะเนี่ย อ๋อนี่แหละ รับแขก รับแขกแบบ วี ไอ พี เดี๋ยวตอนนี้เราแบบอัปเกรดทุกอย่างมันเริ่มแหลกแล้วว่ะเดี๋ยวเราต้องออกเกมเข้าใหม่นะนะ เฮ้ยมันกลับมาเหมือนเดิมยังวะ เฮ้ยโต๊ะเราโคตรเยอะเลยเดี๋ยวเราขอออกเกมก่อนนะเพราะว่ามันแบบเริ่มแหลกแล้ว ต้องเข้าใหม่นะนะ เออเกมนี้มันแบบ มันต้องเครื่องแรงขนาดไหนวะมันถึงจะเล่นแบบไม่แหลกวะเฮ้ย เอาจริงๆนะแบบเล่นไปแบบสร้างแบบเอ่ออะไรนะแบบอัปเกรดอะไรแบบทุกอย่างแบบล้นหลาอะไรเงี้ยแบบเต็มเนี่ย แบบเนี้ย เออแบบเนี้ยแม่งแหลกครับเล่นไปนานๆแม่งแหลกครับ เดี๋ยวเรามาอัปเกรดครัวดีกว่า นี่อัปเกรดไปเลย อัปเกรดอัปเกรดไปอย่างเดียวนะครับนะเออเรามีหน้าที่อัปเกรดอย่างเดียว ส่วนเรื่อง เงินเราก็มีเหมือนกันเรามีไม่จำกัดเออเนี่ย เนี่ยเนี่ย เงินเรามีไม่จำกัดนะนะ คือง่ายอ่ะ เงินไม่มีวันหมดเพชรไม่มีวันหมดครับผม นี่ เพราะเราเพราะเราไปขอลุงตู่มา ลุงตู่ เอ่อปล้นเงินมาเยอะนะครับผม <laughs> กูจะโดนไหมเนี่ย นี่อัปเกรดไปครับผม อะไร ผนังห้องครัวอ๋อฝั่งห้องครัว เฮ้ยเริ่มแบบงวยงายงวยงายง่วงนอนแล้วตอนเนี้ย <laughs> เอาจริงๆง่วงนอนแต่ก็นอนไม่หลับผมตอนนี้เป็นเวลาตีสี่แล้วนะเออตอนนี้ตีสี่ไอ้ตัวนี้มันไม่ทำงานวะเฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ทำงาน เออพนักงานหัวควย <laughs> ไอ้เหี้ย พนักงานหัว ไอ้เหี้ย พนักงานอู้งานนะพวกเนี้ย ให้ควยไปหนึ่งที <laughs> สุดเอ้ย นี่อัปเกรดไปครับผม <coughs> อัปเกรดไป อัปเกรดไป อัปเกรดไปให้มันเต็มครับผม ปลดล็อกทันที เพราะว่าเรารวยเรามีตังค์ครับผม เออ เราแบบเติมตังค์มาเลยมาเยอะเนี่ย เติมตังค์แบบมาแบบ โอ้ย ไม่อยากจะโม้อ่ะ ประมาณแสนแสนล้านบาทครับนะ เออ ผมใช้บิตคอยน์ในการ เติมเงินไง เออเนี่ย เกมเนี้ยเติมมา หกร้อยกว่าล้านอ่ะ เนี่ย โม้เกินมึงอ่ะ <laughs> เอาเนี่ย บางทีแบบคนฟังบางบางคนเนี่ย ไม่ชอบน้ำเสียงไงแบบหมั่นไส้ไงไอ้เหี้ยเอ้ยด่ากูยับเลย อัปเกรดไปปลดล็อกไปเราก็ดูไป เออ ใครที่แบบ ไม่มีใช้ทำไม่ได้อะไรเงี้ย โอ้ ก็ทำ ง่ายๆนะครับนะ ง่ายๆ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปวิธีการสอนลงสอนโหลดเออ เนี่ย ก็ ทำมาให้เอามาให้ก็โหลดกันหน่อยนะครับนะ เออเนี่ย ถ้าไม่โหลดเดี๋ยวจะพลาดนะ บอกไว้ก่อน พลาดแล้วแบบพลาดแล้วแบบเสียใจร้องไห้งอแง โอ๊ยทำไมกูไม่ได้วะอะไรเงี้ย <laughs> เฮ้ย ทำไมกูไม่ได้วะ เนี่ย แล้วเราอัปเกรดแบบสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ แล้วห้องส่วนตัวเราอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยไอ้นี่แม่งโปร บางคนแม่งก็พูดอย่างเงี้ยนะ เฮ้ยไอ้นี่แม่งมันโกงไอ้เหี้ยนะ <laughs> กูอยากเห็นมึง สัตว์เอ้ย ในโลกใบนี้มึงก็โกงกันทั้งนั้นแหละ มีอะไรที่มึงไม่โกงไอ้เหี้ย ชีวิตมึงยังโกงเลยเหี้ย เวลามึงเป็นไข้มึงยังไปหาหมอกินยาอะไรสัตว์ <laughs> เหี้ย เอากูพูดถูกปะวะ มึงแน่จริงอย่ากินยาสิ เวลามึงป่วยไอ้เหี้ย มึงกินยาเท่ากับมึงโกง ใช่ปะ เออเนี่ย ทฤษฎีอะไรไม่รู้นะ แต่กูคิดว่ามันถูกต้องนะสำหรับกูเหี้ย มามาซื้อซื้อซื้อ ซื้อให้หมดเมื่อไหร่มันจะปลดล็อกเสร็จสักทีวะเนี่ยเริ่มเบื่อแล้วว่ะ แบบไม่มีแบบอัปเกรดทีเดียวเต็มอะไรอย่างเงี้ยเหรอวะ เออเกมนี้แม่งก็แบบ เอ่อถ้าถ้าแบบ เล่นปกติก็จะแบบ น่าจะเป็นอาทิตย์อ่ะเออเป็นอาทิตย์เห็นเห็น ช่วงแรกๆนะมันมาใหม่ๆนะแบบช่วงที่เป็นกระแสแรกนะแบบที่ว่าแบบ แม่งนั่งตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่มีโปรมาแจกนะตั้งแต่ยังไม่มีทำการทำแฮกมามาแจกนะครับนะ ก็นั่งกดแบบตาแฉะครับผมนะก็ไปดูในกลุ่ม Facebook นะ แบบ โอ้แต่เดี๋ยวนี้แม่งเงียบว่ะ แม่งสงสัยแม่งแบบ เบื่อแล้วว่ะ อะไรประมาณนี้ นะ <coughs> เกมนี้ไม่ค่อยเป็นทางการเท่าไหร่นะใช่ไหมเกมนี้ไม่ไม่ค่อยเป็นทางการหรือเปล่า อืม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  อืมจะเป็นคล้ายๆ Among Us ทำนาเกมนี้ ตอนเหมือนพัฒนามาแบบพัฒนามามาแบบเอ่อแบบ แบบที่ว่าแบบเอามาเล่นแบบ ว่างว่าเวลาว่างนะครับนะเอามาพักแบบเวลาว่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ เนี่ย แล้วก็ เอ่อ สร้างมาสร้างตัวเกมมาแล้วแบบ เอามานั่งกดนั่งเล่นเวลาว่างอะไรเงี้ยแล้วก็ ปล่อยทิ้งนะ พอมันดังปุ๊บถึงค่อยมาอัปเกรดอะไรนี่นู่นนั่นนะ นั่นนู่นนี่นะเออเนี่ย จะเป็นคล้ายๆ Among Us นะนะ Among Among Us ช่วงแรกก็แบบ เอาแบบ ทำได้ทุกอย่างอะตั้งแต่ปลดล็อก skin ตั้งแต่แฮ็กทุกอย่างได้ไม่ไม่จำกัดนะ เออแต่เดี๋ยวนี้มันยากแล้ว นะนะ เนี่ย เนี่ยแม่งแม่งแหลกแล้วดูดูดู นี่แหลกแล้วนะ มันต้องคอมแรงแค่ไหนวะแล้วก็โทรศัพท์เนี่ย อะไร ต้องแรงขนาดไหนวะ ผมไม่รู้ว่า iPhone มันแหลกหรือเปล่านะ แต่ว่า ไม่รู้ว่ะ ไม่ไม่ได้เล่นใน iPhone นะครับนะ ผม ผมไม่เล่นนะใน iPhone อะ เพราะว่าแบบ ไม่อยากเล่นนะ นะ <coughs> เฮ้ย พื้นสีแดงว่ะ ไอ้นี่ตรุษจีนปะเนี่ย ตรุษจีนแบบคนจีนมานั่งกินอะไรเงี้ย แล้วแม่งเมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ย เออใครที่แบบว่าอยากดูเพลินๆก็ดูไปนะ นี่ นี่ปลดล็อกเลยครับ โอ้โห อะไรเนี่ย ปลดล็อก มีโต๊ะอาหารแล้วเว้ย จังหวะนี้ โอ้โหเมีย เดี๋ยวสักพักแม่งมีเรือ มี เอ่อ มีทะเลเข้ามานะ แล้วก็มีเรือดำน้ำมาด้วย เดี๋ยวสักพักกันนะ เนี่ย เดี๋ยวถ้ามันอัปเกรดแบบนี่นะ ตอนนี้มีทุนแล้วไง เออ ทุนคนสนับสนุนเต็มไง เนี่ย เห็นปะ เดี๋ยวแม่งตอนนี้แม่งแบบอลังการมากเลย เดี๋ยวไปสักพักแม่งมีเรือดำน้ำ เดี๋ยวมีเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์นะ เฮลิคอปเตอร์ <laughs> เอาพูดเวอร์ไปเปล่าวะ นี่ เห็นปะ โอ้โห นี่ โอ้โห แม่ง <coughs> ก็อยากได้แบบนี้ก็อย่าลืมไปโหลดที่เว็บ เกม เอ พี เค ดอท คอม นะนะ หรือว่า เอ็ก วาย แซด นะนะ เกม เอ พี เค ดอท เอ็ก วาย แซด นะนะ นี่ เกม เอ พี เค ดอท คอม เกม เอ พี เค ดอท เอ็ก วาย แซด นะ นะ เกมไฟ เอ พี เค เกมไฟ เอ พี เค ดอท คอม นะนะ อย่าไป อย่าไปใส่ไฟล์นะ ใส่แค่เกม เอ พี เค นี่เห็นปะ ปลดล็อกไปครับ เฮ้ยทำไมมันอะไรวะเนี่ย เฮ้ย เริ่มสวยแล้วว่ะ เฮ้ย เป็นเวทีแล้วว่ะ เดี๋ยวมีนักร้องมาร้องนะ เออ ไม่รู้จะเป็นอิลสลุก อิลสลิก หรือว่าตูน ตูนนะครับนะ นี่เห็นปะ เริ่มมีคน ไฮ เริ่มมีไฮโซมาเข้าร้านแล้วตอนเนี้ย ไฮโซแบบนักธุรกิจนะ นี่ นักธุรกิจ แปดหมื่นล้านนั่นน่ะ โหเนี่ย ติดเสาไฟฟ้าเนี่ย ต้นกระถางเอายังไงวะเนี่ย เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย <coughs> มันจะตันถึงไหนวะเนี่ย อ๋อ เมื่อกี้เราอัปเกรดตรงไหนนะ ห้องส่วนตัวนะนะ ห้องส่วนตัว ห้องส่วนตัว โถงอะไรเนี่ย อ๋อ อัปเกรดถึงต้นไม้นะ โอ้โต๊ะเก้าอี้ เริ่มเหนื่อย เริ่มเหนื่อยแล้วว่ะ โอ้ย เงินเหลือยี่สิบเจ็ดล้านแล้ว เงินเหลืออยู่ยี่สิบเจ็ดล้านครับนะ โห เก็บ <coughs> เก็บค่าอาหาร อัปเกรดร้านขนาดนี้แม่งเก็บค่าอาหารโต๊ะละสี่พันมึงบ้าปะเนี่ย โอ้ ลงทุนแม่งโคตรเยอะ แต่แต่เก็บค่าอาหารแม่งโต๊ะละสี่พัน จะบ้ากระมัง อะไรวะเนี่ย มาแล้วตอนนี้เราปลดล็อกไอ้นี่ได้นะ ปลดล็อกให้หมดครับผม โอ้ยนี่มันกรุงโซนี่หว่า กรุงโซ Never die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  โอเค thank you ไอ้นี่มันเสร็จยังอ่ะ โอ้ย อัปเกรดแบบ แบบเต็มแล้วเหรอ โอ้ย เก้าอี้นะ นอกร้านนะ เดี๋ยวผมจะมาอัพจนตันนะ อัพแบบจนตันเท่านั้นเนี่ย ไม่รู้ว่ามันตันถึงไหนนะ อันนี้ก็ไม่เคยตันมาก่อนนะ ไปนี่สรุปเกมนี้มันจะตันไหมเนี่ย เฮ้ยนี่ เป็นไง โหนี่มันแบบ ดูข้าง ดูข้างนอกร้าน นอกร้านแบบ แล้วมันออกไงวะ อ๋อนี่ไง กดตรงนี้ ปั๊บปลดล็อกครับผม โอ้ย MapleStory ไหมน่ะ เฮ้อ ร้านหัวเห็ด นี่ร้านนี้ โอ้โหเนี่ย มันไม่ค่อยสวยเลยว่ะ ปลดล็อกไปครับผม เอาตันแล้วเหรอ ตันแล้วเหรอ อย่าบอกนะว่าตันแล้ว คือไม่สวยอะ ไม่สวยแล้วครับท่าน กำลังใช้งานตัวนี้ ใช้งานตัวนี้นี่แบบทันสมัยอะ นี่ เก้าอี้นี้มันทันสมัยดีว่ะ กำลังใช้งานซื้อแล้วกำลังใช้งาน กำลังใช้งานกำลังใช้งาน เดี๋ยวเราเอานอกร้านเป็นตัวนี้ดีกว่าเนาะ รู้สึกว่าชอบตัวนี้ว่ะ นี่เป็นไง โอ้โห นี่มันฮาโลวีนชัดๆ <laughs> เฮ้อ กูระเบื่อ ก็คือแบบ มันตันแล้วครับ มันตันแล้วหรือเปล่าเนี่ย เออแบบ ทุกอย่าง ใช้แบบ แบบตันแล้วอะ คืออะไรวะ กำลังใช้ พื้นไม้สีเข้มคืออะไรอะ ตรงไหนอะ เฮ้ออะไรวะ ไอพนักงานมึง เต็มร้านแล้ววะเนี่ย อ้าว นี่เราแบบ ตันแล้วเหรอ ยังไม่ได้รับสมัครไอ้ตัวนี้นี่หว่า เฮ้ย โอ้โห มันเอาแบบ นี่มาทำไมวะเนี่ย นี่ ใส่ตัวนี้ อะไรเนี่ย แล้วระดับดาวร้านอาหารถึงทองสองคืออะไรวะ มีโจโฉมาด้วยเหรอ <laughs> นี่อีหมวยมานี่ดิ นี่ โหยเนี่ย อีนี่อัปเกรดได้ยังอ่ะ ทองสองทองหยิบอะไร อะไรวะนะ ไอ้สมุดเราหมดนะครับนะ เราต้องซื้อเพิ่มนะ เนี่ยปิดไปเลย แต่ซื้อได้ครับผม โอ้ยปวดปวดแขนว่ะ เราซื้อเนี่ย ไอ้แก่นี่ยังไม่ได้อีกเหรอ ขอมีตัวตรงนี้ด้วย ยังไม่เต็มนี่หว่า ไอ้อ้วนตัวนี้ ชุดไหนวะ เอาชุดนี้แล้วกัน เออแดงมันแดงก็แดงมันทั้งร้านอ่ะ เนี่ย แล้วทำไมมันแบบ เอาชุดเนี้ย แดงก็แดงให้มันทั้งร้านเอานะ หมดอีกแล้ว ปวดแขนออกแม่งเลย กูเริ่มแหลกอีกแล้ว ไม่ไหวแล้ววะ ไอ้ปลานี่มันเอาไปทำอะไรวะ โอเคทุกอย่างตรงนี้ก็น่าจะตันแล้วนะนะ ห้องอะไรพวกนี้ร้านนอกร้านอะไรพวกนี้น่าจะตันหมดแล้วนะ ตันหมดแล้ว ไม่รู้ว่ามันมีต่อหรือเปล่านะเนี่ยเนี่ย นี่ ก็เดี๋ยวเราแบบ พักไว้แค่นี้ก่อนเนาะ นี่ แล้วมันกลับยังไงวะเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้ เช็คบินไม่ทันว่ะ โอ้นี่อะไรวะเนี่ย อ๋อ ใครแม่งเก็บเงินไปแวงวะ อะไรเนี่ย ไหนเราจะดูบินหน่อยอ่ะ บินแล้ว ร้านธรรมดาของเราดูตรงไหนเนี่ย เฮ้ย เหนื่อยว่ะ นี่นี่ โอ้โห โต๊ะขนาดนี้มันเก็บตังค์สามพันก็เหี้ยแล้วไปละ ไม่เล่นแล้ว ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะ ก็ไปละ ใครอยากได้ก็อย่าลืมไปโหลดที่ เกม เอ พี เค เกม เอ พี เค ดอท คอม หรือว่า เอ็กซ์ วาย แซด ทำนะ ไปละ เจอกันคลิปหน้าครับ